สวัสดีครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง ST Style วันนี้ทางช่องก็จะมารีวิวของอีกเช่นเคยนะครับ ของสิ่งนั้นก็คือ อันทันทานกรรไกรกระตุกกิ่งพร้อมใบเลื่อยของ solo อย่างที่เห็นนะครับ ต้นไม้ที่บ้านเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างที่จะกิ่งเขาค่อนข้างจะกว้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ไปละสายไฟ ซึ่ง สายไฟเนี่ย เวลามีกิ่งไปพาดเนี่ยอาจจะมีไฟฟ้ารั่วได้อย่างที่เห็นนะครับว่าจะมีบางกิ่งเนี่ยที่เป็นสีน้ำตาล ก็เดาๆว่าน่าจะมีไฟฟ้ารั่วมาโดน ก็เลยต้องหาของสิ่งนี้นะครับ มาเพื่อใช้ประโยชน์ อันนี้สั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ ในราคา 1,065 บาท ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยหาซื้อได้ราคาถูกกว่านี้ ก็ดีใจด้วยนะครับ แต่ราคาก็ไม่น่าจะเกินนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแกะออกมาแล้วจะมีอะไรบ้าง ใบเลื่อยจะเป็นยังไง กระตุกกิ่งใช้งานยังไง ด้ามจะมีความยาวขนาดไหน เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ไป เราก็มาดูกันนะครับว่า ข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้าง มา เรามาแกะกันเลยครับ มาแล้ว อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับ นี่ กรรไกรกระตุกกิ่งนะครับ ก็คือตรงนี้เหมือนจะเป็นลอกที่ไว้สำหรับดึงเพื่อให้ฟันเฟืองเนี่ยกัดลงมานะครับ แล้วก็จะมีใบเลื่อยไว้สำหรับตัดต่างหาก นะครับ ส่วนอันนี้ เรามาแกะดูซิ มาแล้ว เนี่ยครับท่านผู้ชม ด้ามค่อนข้างจะยาวเนาะ อันนี้ อ๋อยืดได้ด้วย เดี๋ยวเรามาลองวัดดูนะครับว่าก่อนที่จะยืดเนี่ยเขามีความยาวเท่าไหร่ ยาวประมาณ 1.64 เมตร นะครับแล้วเดี๋ยวเราลองมายืดดู โห ยาวขนาดนี้นี่ วัดได้ โอ้โห ยาวขนาดนี้นี่ ตัดสูงๆได้เลยนะเนี่ย วัดคร่าวๆแล้วกันเนาะ อือฮึ ชึบ อือฮึ อือฮึ อ๋อ ยาว3 เมตรพอดีเลยครับท่านผู้ชม ยืดแล้วได้ถึง3 เมตรเลยนะครับ มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกัน เราก็จะตัดกันเลยนะครับเพราะว่ากล่องเราไม่ได้เอามาทำอะไรละ ดูสิ ของ solo 2 in 1 อันนี้ใบเลื่อย นะครับ ใบเลื่อยเนี่ยดูแล้ว โห ถือว่า น่าจะ คมแล้วก็ทนทานพอสมควรนะครับเพราะว่าเห็นบางเว็บเนี่ยดูเหมือนบางๆแต่อันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนาอยู่ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าที่เหลือยังไง อือฮึ อืม โอเค ชึบ <coughs> อันนี้เป็นเหมือนลอกนะครับ ตรงนี้เป็นลอกที่น่าจะต้องมาผูกกับ เกี่ยวกับตรงนี้เนาะพอดึงเสร็จเนี่ยใบมีดก็จะทำงานเห็นไหมครับท่านผู้ชม ใบมีดก็จะชับเห็นไหมกรึบ เข้าไป นะครับนี่ดูตรงนี้นะครับ ฟึบเนี่ยก็จะตัด เพราะฉะนั้นกิ่งมันก็น่าจะ จะตัดตามที่เราตัดออกไปเป็นแบบเห็นเขาบอกว่าเป็นแบบลอกคู่นะครับเนี่ย น่าจะต้องมีไว้ดึงอย่างเงี้ย ดึง เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบใบเลื่อยกันนะครับ ดูแล้วเนี่ยน่าจะ อย่างนี้ หมุน คลายน็อตออกก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ คลายเสร็จแล้วก็ เอาใบเลื่อยเนี่ย ใส่เข้าไปให้ตรงช่อง นะครับ ค่อนข้างจะคมทีเดียว ต้องใช้ความระมัดระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกิดไปเกี่ยวไปบาดอะไรเนี่ยก็ ไม่ดีกัน ลองดู ดูให้พอดีนะครับ ต้องใส่ไม่ยากนะครับเนี่ย ดูแล้วก็ขันพอแน่นเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ชึดชึดชึดก็ไม่เอียงไม่หลวม ต่อไปเราก็มาใส่ด้ามกัน นะครับใส่ด้ามเนี่ยเขาจะมีที่จับอยู่ด้านนี้ นะครับส่วนด้านนี้เขาจะมี รูไว้ให้นะครับเพื่อล็อกไม่ให้ มีการเคลื่อน ก็จะต้อง ไขเหมือนเดิม แล้วก็ เอาออกนะครับใส่เข้าไป ดูแล้วมี2รูผมใส่รูในเลย ดูน่าจะปลอดภัยอยู่ เอาให้ตรง เสร็จแล้วก็ เข้าไป เสร็จแล้วก็ไขเข้าไปให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ก็ อ๋อ เรียบร้อยละ ชึบชึบชึบโอเค ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองไปใช้งานจริงกันดูซิว่าจะคม และตัดง่ายอย่างที่เขาโฆษณาไว้จริงหรือเปล่า ไปครับไปชมกันครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะใช้งานสิ่งนี้นะครับ ลองมา อันนี้นะครับมันสามารถที่จะ ยืดได้ ยืดเสร็จแล้ว คงสงสัยนะว่าอ้าวยืดเสร็จแล้วเวลาใช้เนี่ยมันจะไม่หล่นลงมาหรอ นะครับเขาจะมีระบบที่แบบไขให้ไม่สามารถที่จะหล่นลงมาได้เห็นไหมครับ <coughs> จะไม่หล่นลงมา อ่ะต่อไปผมจะ ตัดจะลองใช้แบบใช้ลอกดึงตัดนะครับเกี่ยวกิ่งแล้วก็ลอกตัดมา อึ๊บ นะครับเกี่ยวแล้วเดี๋ยวจะลองใช้ดึงดูนะครับว่าคมไหม จึ๊บเฮ้ย โอ้ my god ง่ายมากครับท่านผู้ชม โอ้โห ชึบเลยยังไม่ได้ทันใช้เลื่อยครับวันนี้ใช้ลอก เอาอันไหนอีกอะ เอาที่แบบใกล้ๆสายไฟนะครับ อึ๊บ ดึง เฮ้ย หล่นออกมาแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะไล่ตัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลนะครับว่าจะเป็นยังไง อึ๊บ ก็ เดี๋ยว เอาแห้งๆเนาะกิ่งนี้แห้งๆโอ้โห อึ๊บ เอ้ยโอ้โห เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการ ใช้ เครื่องกระตุกกิ่งนะครับ ก็สะดวกดี นะครับข้อดีก็คือ ตรงใบเลื่อยตรงนี้ ค่อนข้างที่จะใช้ตัดกิ่งขนาดเล็กถึงขนาดกลางได้ดีนะครับค่อนข้างจะคมมากพอสมควรเลย นะครับส่วนใบเลื่อย ก็มีความคมเหมือนกันนะครับ แต่การใช้งานน่ะแนะนำว่าให้ตัดโดยการคว่ำอย่างนี้ นะครับตัดกิ่งแบบคว่ำแบบนี้จะลงแรงได้เต็มที่แต่ถ้าเราเอียงด้านนี้ แรงมันจะน้อยอาจจะไม่เหมาะสม นะครับแล้วก็จะมีติอยู่ บางจุดนะครับเรื่องใบเลื่อยพวกนี้คมมากดีแล้วแต่บางจุดก็คือเวลาเลื่อยไปเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีหลวมพอหลวมเสร็จใบมันก็จะไม่ยึดเกาะกับกิ่งที่เรา ตั้งใจที่จะตัดไว้แล้วก็ ตรงตัวยืด นะครับตัวยืดตัวนี้ เนี่ยคือพอเราบางครั้งเนี่ยพอเรายืดเสร็จแล้ว เวลาตัด มันอาจจะไม่ล็อกตลอด มันก็จะมีหลุด บ้าง นะครับคือไม่ใช่ทุกครั้งนะก็สักเรื่อยสักประมาณ หลายๆครั้งอ่ะมันก็จะมีหลวมมีหลุดแล้วก็มีลื่นลงมาบ้าง นะครับก็อย่างอื่นก็ใช้งานถือว่าใช้งานได้ดีก็ ลองดูแล้วนะครับท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองเอามาทดลองใช้หรือว่าดูคลิปเราเนี่ยแล้วก็ลองตัดสินใจกันดู นะครับก็จบแค่นี้เนาะ นะครับและที่สำคัญก็หากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จะชนตากล้องนะ
ฮะ แหม่ พลาดไปหน่อย